สวัสดีครับ เราอยู่กันในเกม Elden Ring นะครับ วันนี้ผมจะพาไปตีงูยักษ์ไรคาร์ดนะครับ หลังหลังจากเราอัปเดต patch เป็น หนึ่งจุดศูนย์หก แล้วนะครับ เราจะไม่สามารถใช้ skill ของหอกนะฮะในการตีต่อเนื่องให้เขา stun ได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นต้องใช้วิธีอื่นนะ ผมจะใช้การแทงธรรมดานะครับ แทงถอยแทงถอยไปเรื่อยๆ แล้วก็เวียนวิ่งไปขยับไปทางซ้ายเรื่อยๆนะฮะ ไปทางซ้ายเรื่อยๆ ครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนอาวุธก่อน โดยมือซ้ายเนี่ยจะยังใช้ตรามังกรนะครับ เพื่อปล่อยลมหายใจเสื่อมสลายในช่วงเฟสสองนะครับ ก็ skill เนี่ยจะยังใช้อยู่แต่ว่าเดี๋ยวใช้แค่ตอนเปิดเกมนะครับ แค่สองดอกแรกนะ กด skill ไปหนึ่งที กดซ้ำ ทีนี้ขยับไปใกล้ๆแล้วแทงธรรมดาครับ แทงถอยแทงถอยนะครับ ดูว่าเขาจะฉกหรือเปล่า หรือว่าจะพ่นพิษ ถ้าพ่นพิษเนี่ยถอยดึงถอยหลังตรงๆนะครับ แต่ถ้าฉกนะครับ ดูว่าฉกตรง หรือว่าฉกแบบเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวา นะครับ ถ้าเขาเบี่ยงซ้ายให้เรากดกลิ้งซ้ายครับ เนี่ยเบี่ยงซ้ายปุ๊บกลิ้งซ้าย ส่วนจังหวะการกดก็คืออย่ากดไว้ก่อนนะครับ ให้กดตอนเขาจะพุ่งมา เพราะเขาจะง้างก่อน เนี่ยจะง้างตอนพ่นพิษก็ง้างก่อนเหมือนกัน โดยสังเกตว่าถ้าพ่นพิษเนี่ยจะมี ควันสีเขียวพุ่งออกมาจากปาก อ่า อันนี้โดนนิดนึง จริงๆท่านี้ต้องกลิ้งถอยหลัง อ่า น็อกแล้วก็แทงธรรมดาครับ สามดอกติด เพราะว่าดอกที่สามจะแรงมาก ผมเลยไม่ใช้ skill นะ ใช้แทงธรรมดา ซ้าย ปึ๊บ โดยที่เราขยับไป ข้างใดข้างหนึ่งนะครับ ผมเลือกทางซ้ายอย่างเดียวนะครับ เพื่อไม่ให้สับสน นะ เนี่ย เวลากลิ้งซ้ายอ่ะให้สังเกตที่ด้านหน้าจอด้านซ้ายด้วยว่า มีสิ่งกีดขวางไหม ถ้ามีสิ่งกีดขวางเนี่ย ให้กดเฉียงเฉียงหน้าหรือเฉียงหลังนิดๆนะครับ อ่า ตรงนี้ไม่ดีนะ ติดลาวา ต้องรีบเอาตัวออกไปจากตรงนี้ อ่า หลังจากหลุดจากการล็อกเป้าให้รีบหันไปทางเขานะครับ แล้วก็ล็อกเป้า นะครับ ก็แทงต่อ อ่า ถ้าจะฉกกลิ้ง อ่า ทีนี้เรียก summon ของเราออกมาได้นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ skill เลยนะครับ เพราะฉะนั้น เอฟ พี เต็มหลอด ใน phase ที่สองเนี่ย เราเดี๋ยวผมข้ามไปก่อนนะ เราต้องหามุมเพื่อปล่อยเสื่อมสลายก่อนนะครับ จะได้ง่ายขึ้น นี่ผมเลือกที่จะวนไปทางซ้ายนะครับ เพื่อหามุมจะปล่อยนะ ไปขวาดีกว่า โอเคหนึ่งพูดสองดอกนะครับหนึ่งพูดสองอึก เดี๋ยวขออีกอึกหนึ่ง ไปขออีกหนึ่งพูด โอเคแค่นี้ติดเสื่อมสลายแล้วนะครับหลังจากนี้เราจะเติมแล้วใช้ skill แล้วนะเอาโดนว่ะเติมก่อน ใช้ skill แล้วก็ขยับ นะฮะ นี่ผมเลือกขยับขวาดีกว่านะขวานิดนึงแล้วก็ skill ต่อ แล้วก็ขวานิดนึงไปเรื่อยๆนะครับ ขวานิดนึง อันนี้ถ้าเขาปล่อยพวกหัวกะโหลกมาเนี่ยให้เรากดล็อกเป้าไว้แล้วก็กดเคลื่อนที่ถอยหลังมาเรื่อยๆครับให้ห่างจากเขานะครับไปหาที่กำบัง นะครับ ก็วนรอบๆอย่างนี้แหละแต่ว่าดึงตัวให้ห่างออกมานะครับเราก็จะ ไม่โดน อันนี้เขาไม่ปล่อยเลยโอเคโดน skill เราไปเรื่อยๆนะฮะ สังเกตที่พื้นนะครับถ้าพื้นมีแดงๆเนี่ยให้รีบขยับตัวออกมานะครับเพราะว่าลาวาจะปะทุขึ้นมานะครับ อ่าเนี่ยต้องหลบอ้าวกดผิด โอเคยังดีที่โดนแค่ครึ่งเดียวแล้วเข้าตายซะก่อนนะฮะ ก็ แนวทางก็ประมาณนี้นะครับในการสู้ไรคาร์ดสำหรับ patch ใหม่ที่ว่าตีต่อเนื่องแล้วเขาไม่ stun นะครับสำหรับใครที่ชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ